พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน Facebook ไลฟ์วันฝนตกศุกร์ที่ 23 กันยายน 2559 ในวันนี้ ผมจะพูดในประเด็น จากจำนำข้าวเยียวยาประชาชนจนถึงน้ำท่วม ปปช.เล่นงานนายกยิ่งลักษณ์ 15 คดี คำถามคือ กดดันให้หนีหรือกดดันให้สู้ ผมต้องเรียน เรื่องนี้กับพี่น้องประชาชนว่า ความจริงเนี่ยนะครับอดีตนายกยิ่งลักษณ์ เจอหลากหลายเรื่องราว นับตั้งแต่การโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรี เลขาธิการสมช.ไปดำรงตำแหน่งเนี่ยนะครับในสถานะเดียว กับที่รัฐบาล ก่อนหน้าที่อดีตนายกยิ่งลักษณ์เข้ามาก็ย้ายเลขาสมช.คนก่อน ไม่มีอะไรที่แตกต่าง แต่ปรากฏว่าถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ให้พ้นทางรัฐบาล ถ้าเปรียบเทียบกันในวันนี้เนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์ มีอันต้องพ้นจากการเป็นนายกเป็นร้อยรอบไปแล้ว ต่อมาครับ เรื่องการเยียวยา ผู้ที่ได้ ถึงแก่ชีวิต บาดเจ็บและก็ถูกคุมขังภายหลังเนี่ยนะครับศาลได้ชี้ว่าเขาบริสุทธิ์ ซึ่งรัฐบาลยิ่งลักษณ์นั้นได้เยียวยามาตั้งแต่ปี 2548 ถึง 2553 ในขณะนั้น จากทุกเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมของพันธมิตรของนปช.พี่น้องใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของประชาชนหรือเจ้าหน้าที่รัฐก็ตาม ปรากฏว่า ก็ถูกปปช.ดำเนินคดีอยู่ในขณะนี้ ทั้งที่ปปช.ได้ละเลยไม่ให้ความสนใจ งบที่ใช้ในการปราบปรามเข่นฆ่าประชาชน ในเหตุการณ์เมษาพฤษภาคม 2553 กว่า 6,000 ล้าน เฉลี่ยต่อศพเนี่ยนะครับคือ 60 ล้าน แต่เยียวยา 7.5 ล้านให้กับคนที่ตาย เป็นปัญหา งบประมาณที่ใช้ในการปราบปรามเข่นฆ่า ชีวิตละ 60 ล้านไม่มีใครติดใจ แต่งบเยียวยาให้กับครอบครัวที่ยังเหลืออยู่ที่ได้รับชะตากรรมนั้น 7.5 ล้านบาท ผมถามสิครับว่า ใครอยากได้เงิน 7.5 ล้านแล้วเอาชีวิตไปแลกบ้าง คนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผมบอกว่าถ้าอยากได้ตังค์เนี่ย ก็ไปตายเสียดิก็จะได้เงิน 7.5 ล้าน ชีวิตของคนเนี่ยนะครับซึ่งมีการคิดกันว่าถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ นะครับจนกระทั่งสิ้นอายุไข นะครับและค่าชดเชยทางความรู้สึกความเสียหาย ที่เป็นตัวเลขออกมานั้นและก็เป็นการให้กับทุกฝ่าย นะครับตั้งแต่การชุมนุมของกลุ่มพันธมิตร ยันนปช.3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งประชาชนและเจ้าหน้าที่รัฐนั้น เป็นหลักคิดที่สังคมได้ละเลย นะครับและก็ถูกบิดไปว่า เป็นงบประมาณที่มีมูลค่ามโหฬารจนละเลยว่างบประมาณที่ใช้ในการฆ่าน่ะเฉลี่ยต่อศพ60 ล้านเยียวยา 7.5 ล้านเป็นปัญหา งบประมาณที่ใช้ในการปราบปรามเข่นฆ่า60 ล้านไม่มีใครสนใจ ประเด็นต่อมาครับ ที่เป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ก็คือ เรื่องกรณีที่ทนายความของอดีตนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย ได้ถูกปปช.นะครับได้แจ้งว่าปปช.ลุยสอบ อดีตนายกยิ่งลักษณ์กระทำผิดต่อหน้าที่ เป็นเหตุให้เกิดมหาอุทกภัยในปี 2554 นายนรวิทย์เนี่ยนะครับล่าแหล่ง กล่าวว่าในวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมาทางคณะกรรมการปปช.ได้ส่งหนังสือ ถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ เพื่อแจ้งให้ทราบคำสั่ง แต่งตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริงจากกรณีกล่าวหานางสาวยิ่งลักษณ์และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่เกี่ยวข้องมีพฤติการร่วมกันกระทำความผิดต่อหน้าที่ราชการตามประมวลกฎหมายอาญาหรือกระทำผิดต่อหน้าที่หรือทุจริตต่อหน้าที่ ตามกฎหมายอื่นกรณีมีหน้าที่เกี่ยวข้องและรับผิดชอบ ในการเก็บกักควบคุมระบาย หรือบริหารจัดการน้ำ เป็นเหตุให้เกิดมหาอุทกภัยในปี 2554 ซึ่งหนังสือดังกล่าวเป็นการแจ้งให้นางสาวยิ่งลักษณ์ลงนามรับทราบในคำสั่งดังกล่าว และแจ้งกลับไปยังปปช.ภายใน 15 วัน ทั้งนี้เรื่องดังกล่าวก็มีนางสาวสุภา ปิยจิตติเป็นประธานอนุกรรมการไต่สวนด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเมื่อวานนี้ครับทีมทนายความเขาไปยื่นเนี่ยนะครับถึงปปช.คัดค้านการตั้ง นางสาวสุภา ปิยจิตติเนี่ยนะครับ ซึ่งใน15เรื่องเนี่ย ตั้งคุณสุภานะครับเป็นประธานอนุกรรมการไต่สวน ถึง6คดี บางคดีเนี่ยนะครับ นางสาวสุภาก็ไปตั้งวิชามหาคุณเป็นอนุกรรมการ ที่ผมบอกไงครับว่า วิชาไปแต่สุภาอยู่เนี่ย DNA เดียวกันเป๊ะเนี่ยนะครับไม่มีอะไรที่แตกต่าง เพราะนี่นะครับ เรื่องราวต่างๆที่เราได้ หยิบยกขึ้นมาพูดนั้นเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องที่ทุกคนต่างช็อกกับเหตุการณ์ คือจากเรื่องจำนำข้าวเนี่ยเราก็วิพากษ์วิจารณ์กันมามาก นะครับว่าประกาศโครงการเพียงแค่2 วันปปช.ส่งหนังสือเตือนแล้ว ว่าจะมีการ ทุจริต พฤติการปปช.ที่ไปจ้างให้ TDRI ศึกษาเนี่ยนะครับ เรื่องการทุจริตในโครงการจำนำข้าว โดยคนที่ไปร่วมกับรัฐบาลชุดก่อนหน้านี้ในมาตรการประกันราคาพืชผลหรือประกันราคาข้าวเนี่ย ทัศนคติเป็นอคติตั้งแต่ต้น วันสั่งฟ้องวิจัยยังไม่เสร็จ ก็ส่งเพียงแค่ปกไปก่อน เห็นไหมครับว่า ไอ้เรื่องราวแบบนี้ครับมันค้างคาใจของผู้คน และกรณีนะครับทั้งเรื่องการจำนำข้าวมีกันมาหลายรัฐบาลหรือประกันราคาข้าวการระบายเนี่ยครับก็มีปัญหา แต่ปปช.ละเลยที่จะดำเนินการทั้งสิ้น แต่ที่ผมคิดว่าคนไทยจะรับไม่ได้ก็คือว่า กรณีน้ำท่วมปี 2554 เพราะอะไรครับ นายกยิ่งลักษณ์มาเนี่ยน้ำท่วม มากับน้ำ การเก็บกักควบคุมระบายหรือบริหารการจัดการน้ำ เป็นเหตุให้เกิดมหาอุทกภัยในปี 2554 เนี่ย เรื่องนี้ผมได้อภิปราย ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร และก็ได้นำข้อมูลของกรมชลประทาน ของการเก็บกักน้ำเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ และการปล่อยน้ำซึ่งเนี่ยนะครับบางวัน เท่ากับเป็นการปล่อย ในระยะเวลา1 เดือนตามปกติ น้ำเนี่ยได้ถูกเก็บก่อนที่นายกยิ่งลักษณ์เข้ามาปปช.เนี่ยนะครับ ถ้าจะต้องการจะเอาคนรับผิดชอบเรื่องการเก็บกัก ควบคุมระบายเนี่ยหรือบริหารการจัดการน้ำเนี่ย ต้องจัดการรัฐบาลชุดก่อนอดีตนายกยิ่งลักษณ์ นายกยิ่งลักษณ์มานี่คือมาเจอน้ำท่วมและแก้ไขปัญหาน้ำท่วม พี่น้องลองเลยนะครับไปเปิดดูเลยครับข้อมูลกรมชลประทานนะ ว่าการเก็บกักน้ำเนี่ยนะครับปริมาณที่มันล้น จนกระทั่งระบายกันและถ้าพี่น้องจำความกันได้ก็คือว่า เวลานั้นพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ย เสนอให้ มีการประกาศใช้พระราชกำหนดบริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉินแก้ไขปัญหาน้ำท่วม คือต้องการเอาทหารพรึบใหม่ พวกผมเองก็แสดงการคัดค้านว่า รัฐบาลต้องใช้หน่วยงานเนี่ยนะครับหน่วยงานอื่นถ้าทหารเข้ามาก็ช่วยให้การสนับสนุนแต่ไม่ใช่ใช้พรกฉุกเฉิน มันจะไม่ใช่เรื่องน้ำท่วมแล้วนะครับ ท้ายที่สุด รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย ก็ประใช้พรบป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแทน น้ำที่ท่วมปี 2554 ผมเองก็เชื่อว่ามันไม่ใช่ภัยธรรมชาติ แต่เป็นภัยของมนุษย์เนี่ยแหละครับ ที่ต้องการจัดการรัฐบาลยิ่งลักษณ์ด้วยน้ำท่วม เมื่อปปช.หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมานั้นเนี่ย ดี จะได้ไปพิสูจน์เลยว่า น้ำเริ่มเก็บเนี่ยนะครับปี 2553 ต่อ 2554 เนี่ย ที่เก็บเกินความจำเป็น จนกระทั่งปล่อยเนี่ยครับ ให้น้ำล้น ลำคลองล้นแม่น้ำกลายเป็นน้ำท่วม ผมมีโอกาสเลยนะครับได้ไปตะเวนดูตามพื้นที่ต่างๆพอสมควร และก็แลเห็นชัดเจนว่า บ้านเมืองเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยผืนน้ำอย่างคาดไม่ถึง เพียงแต่ว่าเรื่องราวที่มันผ่านไปนั้น ไม่มีใครคาดคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับ เมื่อเรื่องราวผ่านมา5 ปีนั้นปปช.หยิบยกเรื่องนี้มาเล่นงานรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ถ้าจะมีใครจะต้องรับผิดชอบก็คือคนเก็บกักน้ำเนี่ยนะครับที่เกินปริมาณ จนกระทั่งเขื่อนอั้นเอาไว้ไม่ได้ต้องปล่อยในปริมาณ นะครับวันเดียวเท่ากับ1 เดือนเนี่ย รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับเข้ามาเนี่ยน้ำท่วมแล้ว เข้ามาเนี่ยครับรัฐบาลก่อนหน้านี้เก็บน้ำเอาไว้ล้น มาถึงก็เจอปล่อยน้ำใส่ผมยังกระเซ้ากันเลยว่า ดีนะที่นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับว่ายน้ำเป็น และก็ใส่ชูชีพ รอดมาได้วุดวิด เวลานั้นเนี่ยนะครับมีการคิดจะคว่ำรัฐบาลที่เพิ่งได้รับการเลือกตั้งมา เอาน้ำเนี่ยนะครับจัดการนายกยิ่งลักษณ์แต่ว่าผมก็บอกว่านายกยิ่งลักษณ์ก็โชคดี ใส่ชูชีพไม่พอว่ายน้ำเป็นรอดมาอีก ทำให้ประชาชนคนไทยในขณะนั้นเขาได้ร่วมแรงร่วมใจ ในการบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ช่วยกันคนละไม้คนละมือ กลายเป็นคดีพลิกไง คือแทนที่ว่าน้ำจะมาจัดการกับรัฐบาล แต่ว่ารัฐบาลในขณะนั้นสามารถรวบรวมจิตใจคน ที่ใช้สนามบินดอนเมืองในขณะนั้นเนี่ยนะครับเป็นศูนย์ ที่จัดการนะครับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและก็ตรงนั้นก็ใช้ก็น้ำท่วมซะเองก็ต้องย้ายมาที่ปตท.เนี่ย ผมเองเนี่ยนะครับก็ผ่านเหตุการณ์นั้นมา หน้าหมู่บ้านเนี่ยนะครับ น้ำท่วมเม็ดครึ่ง แต่ว่าเรื่องนี้ได้อภิปรายในสภานะครับและก็ไม่มีใครสามารถชี้แจงอะไรกันได้ ว่ารัฐบาลก่อนหน้านี้คุณเก็บน้ำไว้ทำอะไร เก็บน้ำเกินปริมาณ พอยิ่งลักษณ์มาเนี่ยนะครับปล่อยน้ำใส่เลยแล้วก็น้ำท่วม แต่ปรากฏว่า เวลาที่ปปช.จะเล่นงานมาเล่นงานคนที่เข้ามาตอนน้ำท่วมแล้ว แต่คนที่รับผิดชอบเก็บกักน้ำควบคุมปริมาณทั้งหลายเนี่ย ครับเหมือนจำนำข้าวกับประกันราคาข้าว อะไร ผมเองก็มีความสงสัยว่าที่ดำเนินการเรื่องราวเหล่านี้จุกจิกหัวใจว่า เพื่อให้คนเนี่ยนะครับที่ถูกดำเนินคดีมีความรู้สึกว่า มันอะไรกันนักกันหนา ไม่ไหวแล้วไม่อยู่แล้ว กดดันให้หนีใช่ไหม หรือจะกดดันให้สู้ล่ะ เพราะว่าเรื่องราวเนี่ยครับ อดีตนายก แล้วก็คุณสุภาก็เป็นประธานหลัก ตั้งคุณวิชาเป็นอนุบางคณะอย่างเนี้ย ไหวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเรื่องน้ำท่วมเป็นเรื่องที่ผมรับไม่ได้ เพราะผมเองเนี่ยนะครับเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในขณะนั้น และก็ได้ยืนหยัดอภิปรายเรื่องนี้กันในสภา เยอะแยะมากมายมีหลากหลายประเด็น ดังนั้นครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เวลานี้สิ่งที่ปปช.ได้กระทำก็คือการเล่นงานเนี่ยนะครับอีกฝ่ายหนึ่ง เรื่องคดีเนี่ยนะครับที่เป็นปัจจุบันไม่ให้ความสนใจบ้างเหรอ มาตรา100หายไปไหนอ่ะ หรือมาตราเรื่องการทุจริตในหน้าที่เนี่ยนะครับแต่ละเรื่องราวที่เป็นประเด็นข่าวเนี่ย ผมไม่ต้องการจะไปซ้ำเติมเรื่องราวต่างๆเนี่ยครับก็พยายามที่จะระมัดระวัง แต่ผมบอกเลยว่าการตั้งเป้าเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเล่นงานกัน รังแกกัน โดยไร้ซึ่งความอยุติธรรมนั้น ผมไม่รู้ว่าประชาชนเขามีความรู้สึกอย่างไรนะ แต่ปปช.ต้องรู้นี่นะครับนิสัยอันถาวรหรือสันดานของความเป็นคนไทย คนไทยนี่เขารักความยุติธรรม เรื่องกรณีน้ำท่วมผมเชื่อว่าคนไทยรับไม่ได้แล้ว คิดว่าคนไทยเขาลืมแล้วอ่ะ ยิ่งลักษณ์มานี่น้ำท่วมแล้ว แล้วก็มีการพยายามจะให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ประกาศใช้พรกฉุกเฉิน เพื่อเอาทหารเข้ามาควบคุมเนี่ยนะครับผมก็ทักผมก็กลัวว่าเขามาแล้วเขาจะไม่กลับ แต่ว่ายินดีที่ทหารมาช่วยฐานะคนไทย ท้ายที่สุดรัฐบาลก็ใช้พรบป้องกันบรรเทาสาธารณภัย นะครับในการดูแลกัน ก็เป็นไปด้วยความรู้สึกของคนไทยที่ได้รับชะตากรรมเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจากมาตรการจำนำข้าวใช้มาตรา 44 นะครับ แล้วก็ เซ็นคำสั่งทางปกครองเรื่องข้อหาละเมิด ถ้าไม่จ่ายเนี่ยนะครับก็ส่งเรื่องกองบังคับคดียึดทรัพย์ ถ้าร้องศาลปกครองเนี่ยนะครับไม่ได้รับการคุ้มครองก็ต้องยึดทรัพย์กัน ขั้นตอนกันมีกันมากมายทั้งที่คดีความทางอาญานั้น รอไม่ได้เลยครับ ก็ดูปฏิทินการพิจารณาคดีก็ไม่กี่เดือน เดือนมิถุนายนนี่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จบแล้ว แต่มันไม่สะใจใช่ไหม แล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็มาตั้งข้อหาชนิดที่ว่า มันหลุดโลกอ่ะ ผมนี่นะครับไม่ใช่ว่าพูดปกป้องใครโดยไร้สติไร้เหตุผล แต่ผมเองเห็นว่าปปช.เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าใช้อะไรคิด คนปกติคิดเรื่องแบบนี้ไม่ได้ ลองไปดูห้วงเวลาดูข่าวเก่าๆสิครับ ท้ายที่สุดเนี่ยผมจำไว้จำปากผมไว้นะจะสำลักน้ำเรื่องเนี่ย เพราะเวลาฝนตกวันนี้ฝนตกมากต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 กเอาก็หาเรื่องน้ำท่วมปี54เลยหยิบยกเครื่องมาขึ้นมาเพื่อให้เข้าบรรยากาศในวันฝนตก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันทำให้ความทรงจำของประชาชน เขาได้ระลึกถึงเนี่ยนะครับของการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในปี 2554 แล้วปปช.นะครับยิ่งตั้งข้อกล่าวหาแบบนี้ก็ละเลยรัฐบาลที่เก็บน้ำ ควบคุมน้ำเดิมเนี่ยนะครับ ก่อนที่นายกยิ่งลักษณ์จะเข้ามา เหมือนกับเรื่องมาตรการเนี่ยนะครับ ประกันราคาข้าว ไม่ดำเนินคดีอ้างนะครับหน่วยงาน2หน่วยอคสอตกน้ำท่วมปรากฏว่า2หน่วยงานนั้นเขาบอกว่าน้ำไม่ท่วม เหมือนกับที่มีการพูดว่ามีการขนเงินการทุจริต จำนำข้าว700,000 ล้าน ออกนอกประเทศแล้วและเงินอยู่ต่างประเทศพอเราเรียกร้องว่าใครเป็นคนขน ขนทางไหนแล้วเงินอยู่ประเทศใดให้ไปตามทวงคืนเงียบกริบปปช.ของประเทศไทยทำหน้าที่ได้ แบบนี้แหละครับ แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับชัดเจน นะครับก็แถช่วยกัน เรื่องคดีสลายการชุมนุม นะครับ51กับ53เนี่ยมาตรฐานก็เห็นชัด เรือไม่เหาะก็ไม่ผิด ก็เห็นชัดนี่ GT 200พี่น้องรอฟังผล เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าปปช.เล่นการเมือง มากกว่าที่จะดำเนินการตามข้อเท็จจริงนั้น หน่วยงานที่จะพังทางความน่าเชื่อถือก่อนคือปปช.ผมเชื่อว่าวันนี้นายกยิ่งลักษณ์นี่นะครับเจอกัน15เรื่องเนี่ย จิตใจเนี่ยนะครับคงจะเย็นชาเป็นปกติแล้ว ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นน่าตกใจแล้วเพราะเรื่องมันมากเหลือเกิน แม้กระทั่งตัวเองมาถึงก็เจอน้ำท่วมเลยเป็นความผิดของตัวเอง แต่ไอ้คนที่มันเก็บน้ำเนี่ยนะครับจนกระทั่งเขื่อนรับไม่ไหวไม่มีความผิด ประเทศไทยจะอยู่กันแบบนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นผมว่า คนไทยเนี่ยถ้าย้ายเขามีความรู้สึกว่า มันชักจะมากไปนะ ผมว่าปปช.เอง หรือใครก็ตามเนี่ยครับควรระมัดระวังความรู้สึกกันบ้าง บางครั้งเนี่ย การกดดันให้หนี มันจะกลายเป็นการกดดันให้สู้ ซึ่งก็เป็นคำถามของผมในวันนี้ เพราะว่าผมเองก็เห็นว่าการทำหน้าที่ของปปช.นั้น เป็นเรื่องที่ควรได้รับการประณาม เพราะแค่ตั้งต้นเนี่ยนะครับเล่นงานคนที่มาเจอน้ำท่วมกับคนที่ทำให้น้ำท่วมนั้นไม่ได้ถูกเล่นงาน บ้านเมืองอยู่กันแบบนี้ไม่ได้หรอกครับพบกับ Facebook Live ต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ